สวัสดีครับอยู่กับช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับในห้อง ตอนนี้เราอยู่ที่พักที่นครปฐมนะครับ ชื่อ diarysuite นะครับอยู่ในตัวเมืองนครปฐมนะครับ เดี๋ยวไปดู ภายในห้องพักแล้วก็ บรรยากาศภายในที่พักนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ นี่นะครับเราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาภายในห้องพักนะครับ ที่นี่เช็คอินได้ บ่าย 2 โมงนะครับ เช็คเอาท์ได้เที่ยงนะครับ นี่เราเลือกแบบเตียงคู่นะครับ นี่เตียงคู่ ห้องนี้ก็คือ ต่อ1คืนต่อ2ท่านพร้อมอาหารเช้า950 บาทต่อ2ท่านนะครับ ห้องก็ถือว่าโอเคอยู่มีระเบียงด้วยนะครับ เตียงก็ขนาด 3.5 ฟุตนะครับ2เตียงนะครับ แล้วเราเสริม เตียงเพิ่มอีก400เป็นแบบฟูกปูแบบนี้นะครับ400 บาท รวมอาหารเช้านะครับ ก็เท่ากับคืนละ 1,350 บาทนะครับ ห้องถือว่าโอเคก็ ความสะอาดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันครับนี่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น มีแก้วน้ำ มีพวกหมวกคลุมผมอะไรเงี้ยมีไดร์เป่าผมตู้เย็น อันนี้มีน้ำให้3ขวดนะครับนี่ตู้เย็น เพราะเรามา3ท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้า อยู่ห้องน้ำตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับในราคานี้อยู่ในตัวเมืองนครปฐมนะครับใกล้ๆกับ เซ็นทรัลนครปฐมแล้วก็โลตัสนครปฐมนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูระเบียงกันนะครับ วิวระเบียงก็ประมาณนี้มี ที่อยู่ประมาณนี้ประมาณหนึ่ง วิวก็จะเป็นวิวเมืองแบบนี้ครับ อันนี้ในสายตาผมก็จะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ตรงนู้นนู่นนะ อันนู้นโลตัสนครปฐม ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางดีนะครับ อยู่ใกล้ๆม.ศิลปากรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ภายในห้องน้ำกันครับ มีระเบียงก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่มุมห้อง จากในสุดด้านในสุดนะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่ด้านในห้องน้ำ โอเค มีแยกโซนเปียกโซนแห้งมีผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว โอเคถือว่าสะอาดสะอ้านดีครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะครับ สามารถเดินทางมาสะดวก นี่ลูกเราก็ <laughs> เป็นไงลูกเตียงนุ่มไหมลูก นุ่มมาก เตียงเสริมของใคร <laughs> ไม่ตอบน่าจะเป็นพ่อ ก็เดี๋ยว ผมจะพาไปดูบรรยากาศภายในโรงแรมแล้วก็ อาหารเช้านะครับ เราพักอยู่ชั้น 7 นะครับ ห้อง 707 อาหารเช้าก็จะ ทานที่ชั้น 8 นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวอาหารเช้าให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ นี่นะครับในส่วน ร้านอาหารเช้าก็ทานอยู่ชั้น 8 นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู อาหารเช้านะครับ นี่แกงจืดหมูสับ นี่เป็นอาหารไทยแล้วก็ แกงไก่มะเขือยาวนี่ ตรงนี้ก็เป็นข้าวผัดไข่นะครับ มีไส้กรอกด้วย นี่ข้าวต้ม นี่มีข้าวต้ม มีขนมปังครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ โอวัลติน กาแฟ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้มีขนมกล้วยบดชี แล้วก็ แตงโม น้ำก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่กาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ส่วนไข่ดาวเราก็จะมาสั่งตรงเคาน์เตอร์นี้ นี่ไข่ดาวของเรา6 ฟอง3 คนนะครับ เดี๋ยวไปทานอาหารกันครับ นี่ อาหารเช้านะครับก็จะเป็นแนวไทยๆนะครับ แนวอาหารไทยของเรา ส่วนนี้ของผม นี่ จานที่สอง <laughs> จานที่สองไข่ดาวด้วย สำหรับที่พัก diarysuite นะครับนครปฐมนะครับก็ เป็นที่พักที่ใกล้ตัวเมืองเดินทางสะดวกนะครับนะฮะไปไหนมาไหนใกล้องค์พระใกล้ตลาดโต้รุ่งนะครับ อยู่ในตัวเมืองใกล้ห้างด้วยนะครับส่วนในห้องพักก็คือว่าที่นอนนุ่มมากนอนสบายนะฮะแอร์เย็นน้ำไหลแรงนะครับ ส่วนอาหารเช้าก็อร่อยทั้ง2 คืนเลยนะทั้งสองวันเลยผมมาพัก2 คืนนะครับอร่อยทั้ง2 วันเลยนะครับ ส่วนพนักงานก็ดูแลดีนะครับทั้งทีม front ทีม บริการทีมห้องอาหารแล้วก็ทีมแม่บ้านก็ดูแลดียังไงก็ถ้าใครอยากมาพักก็ลองมาพักนะครับอยู่ใกล้ตัวเมืองเดินทางง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับโซ้ยแหลก แฟมิลี่ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ